สามก้อนครับร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ มีอาหารเห็ดแล้วก็มี จะมีปุ๋ยด้วยคล้ายๆปุ๋ยก็เป็นอาหารเห็ดนั่นแหละ ก็จะมีรำละเอียดนะครับ ผสมด้วยนะครับ แล้วก็มีคู่มือแนะนำวิธีการใช้แบบไหนใช้แบบไหนมีในในในครบหมดเลยครับในในชุดนี้ครับ สวัสดีครับ วันนี้เจอกับ Jaiim Channel ครับ Jaiim Channel วันนี้ก็จะมา รีวิวหรือว่าจะมาขายของหรือว่าจะมาแนะนำสินค้าที่ว่าใช้เห็ดฟางนะครับ มีลูกค้ามากมายที่คอมเมนต์มาหรือว่าถามหาที่ว่า ที่ว่าคลิปเห็ดฟางที่ผมเอาลงไปนะครับ เขาถามว่าเห็ดฟางซื้อมาจากเชื้อเห็ดฟางซื้อมาจากไหน หรือว่าอยากได้ข้อมูลเชื้อเห็ดฟางครับ วันนี้ผมสามารถมีจำหน่ายเชื้อเห็ดฟางนะครับ สามารถสั่งซื้อได้นะครับเชื้อเห็ดฟางครับ เป็นจะเป็นถ้าชุดแรกชุดทดลองก็จะมีสามก้อนนะครับเชื้อเห็ดฟางสามก้อน สามก้อนก็ ร้อยเก้าเก้าครับ แล้วก็ร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ ก็จะมี ก็จะมี อ่า อาหารอาหารของเห็ดฟางแล้วก็จะมีรำครับ ก็จะมีชุดทดลองครับสามก้อนนะครับร้อยเก้าเก้านะครับ จะมีแพ็กเกจหนึ่งแพ็กเกจก็หนึ่ง สามก้อน แล้วก็จะส่ง ส่งตามเนี่ยบรรจุในเป็นกล่องแบบเนี้ย แล้วก็จะมีคู่มือคู่มือที่ว่า พ่อยังไงทำยังไง แล้วก็เอาใช้เห็ดฟางทำแบบไหน แล้วก็ใช้ฟางแบบไหนเขาจะมีคู่มือแนะนำให้นะครับ ในในกล่องนี้นะครับ ชุดหนึ่งนะครับเขาจะมีคู่มือ มาแนะนำให้นะครับ ถ้าใครที่ว่าอยากจะซื้อเชื้อเห็ดฟาง หรือว่าอยากต้องการที่จะไปทดลองใช้ หรือว่าจะไป ทำทดลองใช้ดูนะครับ สามารถสั่ง ในคอมเมนต์ที่ในหรือว่าสั่งตรงก็ได้นะครับ ตามเบอร์โทรหรือว่าตามเบอร์โทรผมนะครับ ศูนย์ แปด สอง เก้า แปด หก ศูนย์ สี่ แปด สอง ครับ สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับ เชื้อเห็ดฟางนะครับ สามก้อนครับร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ มีอาหารเห็ดแล้วก็มี จะมีปุ๋ยด้วยคล้ายๆปุ๋ยก็เป็นอาหารเห็ดนั่นแหละ ก็จะมีรำละเอียดนะครับ ผสมด้วยนะครับ แล้วก็มีคู่มือแนะนำวิธีการใช้แบบไหนใช้แบบไหนมีในในในครบหมดเลยครับในในชุดนี้ครับ แล้วก็จะมีชุดใหญ่ก็มีชุดหกก้อนก็มีนะครับ แล้วแต่ลูกค้าจะชอบแบบไหนครับ หรือว่าจะไปชุดลองใช้สามก้อนแรกก่อนก็ได้นะครับ ยังไงก็ ถ้าสนใจก็สามารถติดต่อที่เบอร์โทรที่ผมลงไว้ครับบอกไปเมื่อกี้นะครับ ขอบคุณครับผม